ช่องเรานานๆทีมีผู้ใจดี donate มานะครับผมแล้วก็ donate มาหลายคนมากขอบคุณมากๆนะครับแต่มี donate หนึ่งที่บอกว่าจ่าลองพากย์แบบผู้ดีหน่อย <coughs> ผมเป็นผู้ดีอยู่แล้วครับ
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับคุณชาคริส ไม่ทราบว่าคุณชาคริสเนี่ยจะทำอะไรในวันนี้ดีครับ
กราบขออภัยนะครับคุณสมเกียรติพอดีว่าการพูดแบบผู้ดีไม่จำเป็นต้องมีรอเรือเยอะขนาดนั้นก็ได้ครับ
โอ้โห แล้ววันนี้ skin ใหม่ของคุณหนูบอนนี่ได้เข้ามาณเกม Garena เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเรามาดูดีกว่าว่า skin ของคุณหนูบอนนี่เนี่ยสวยงามเขาเพียงใด
สุดยอดสวยงามมากๆเลยครับคุณชาคริสรู้สึก skin ที่จะอยู่ในตรีมของวิญญาณหลอนใช่ไหมครับ
โอ้ ใช่แล้วล่ะครับคุณสมศักดิ์ skin นี้อยู่ในธีมวันฮาโลวีนครับผมบอกได้เลยว่าสวยงามหยดย้อยชะม้อยลอยมาเลยโอ้
โอ้โหไม่ทราบว่าคุณชาคริสจะหัวหาสแตรกเอียงครับผม
กราบขออภัยนะคุณสมศักดิ์ผมรู้สึกว่าคำที่คุณพูดออกมาเมื่อกี้ถ้านับอยู่ในคำนามหรือคำสรรพนามนี่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่สุดยอดอภิมหากาพย์คุณหนูบอนนี่สิริโฉมโหมกระหน่ำกระหล่ำปี
แหมผัดอร่อยเลยทีเดียวเชียว
และสำหรับแขกผู้มีเกียรติที่ต้องการจะเติมเกมก็นี่เลยเพจพ่อมดเครเวอร์เพย์นะครับสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพราะใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้นจิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างนะครับถูกกันเติมเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กราบเท้ามาเพื่อเรียนเชิญ
สุขสวัสดิ์พฤหัสบดี
โอ้โหไม่นะคุณแวนถึงเกมนี้ผมจะเป็น support ก็เบามือกับผมด้วยนะครับคุณแวนครับโอ้ยคุณแวนครับผมเจ็บ
สวัสดีครับ ขออนุญาตจอย ขอกราบอนุญาตจอยโอ้ย
หญิงคลิกซี่รายงานตัวค่ะ
คุณแวนครับผมขอโทษ
โอ้ย
ขออนุญาตนะคะคุณแวน
โอ้ย เยี่ย
กรุณาอย่าเข้ามาทางนี้นะคะ
คุณคลิกซี่ครับผมเจ็บ
กราบขออภัยมาณที่นี้ค่ะ
สวัสดีครับคุณเอลซูหากต้องการสิ่งใดสามารถสั่งผมได้เลยนะครับสวัสดีครับคุณบอนดี้กระผมต้องการให้คุณทำบางอย่างกับคุณแวนได้ไหมครับ
โอ
กระผมรับท้ ราบครับขออนุญาตนะครับคุณแวน
โอ้ไม่นะ โอ้ ไม่นะ คุณบอนดี้ผมเจ็บ
ขออนุญาตรับประทานตับคุณอย่างสุภาพ้นะคะคุณเอลสุ
อ๋อ โอ You welcome งานเลี้ยงนี้แขกผู้มีเกียรติทุกคนสำคัญสำหรับกับผมมากดังนั้น
สวัสดีครับคุณคลิป
จะเป็นอะไรไหมครับคุณแวนถ้าผมขออนุญาตทำการทักทายและต้อนรับท่านเข้าสู่งานเลี้ยง
โอ้ โอ้ สุดยอดไปเลยครับคุณบอนดี้ รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับ
โอ้คุณยุ้ยครับ
กราบสวัสดีคลีค่ะว้าย
จะเป็นอะไรไหมถ้าผมขออนุญาตเต้นรับกับผมสักหนึ่งกระบวนท่า
โอ้ย ยุ้ยรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะแต่ยุ้ยสามารถจำได้ว่าคุณบอนนี่ก็ติดหนี้เจ๊อยู่นะคะโอ๊ยติดหนี้หญิงยุ้ยอยู่นะคะ
โอ้ขอโทษทีจำได้ว่าติดธุระขอกราบประทานอภัยนะครับคุณหญิงยุ้ยเจอกันคราวหน้านะครับ
อุ๊ยแหมเนียนเลยนะไอ้คุณคนบ้า
คุณหญิงยุ้ยครับจะเป็นอะไรไหมถ้ากระผมขออนุญาตเต้นรำกับคุณสักอีกหนึ่งกระบวนท่า
อุ๊ย ฟิกเกอร์อุ๊ยโอ๊ยเป็นเกียรติมากเลยค่ะเป็นเกียรติมากมายเลยค่ะขอบพระคุณนะคะ
คุณหนูคีล่าสวัสดีค่ะขออนุญาตรับประทานตับใครสักคนได้ไหม คะ
ทางผมเป็นเกียรติมากๆเลยครับสำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่เข้ามาสู่งานของเราในวันนี้ทางผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานนะครับผม
ลัมเบอร์ครับโอ้ยแวนครับโอ้ยลัมเบอร์เจ็บครับ โอ้ย โอ้ย
เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ
งั้นกระผมขออนุญาตกล่าวปิดงานเลยแล้วกันนะครับ
ลัมเบอร์ขออนุญาตยก
ชีล่าขออนุญาตจ่ายค่ะ
และแล้วงานเลี้ยงในวันนี้ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมขอบพระคุณแขกผู้มีเกิบเกียรติทุกท่านที่ให้เกิบ ที่ให้เกียรติมาสู่ โอ้กราบขออภัยครับมาร่วมงานเราในวันนี้นะครับผม
สุดยอดไปเลยครับเจ้าภาพลิ้นดีมากๆ
กราบสวัสดีแขกผู้มีเกิบเกียรติทุกท่านนะครับผมงานเลี้ยงเราได้ทำการเปิดแล้วนะครับผมขอให้แขกผู้มีเกิบทุกท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเนี่ยอยู่ในความสงบนะครับผมขอบคุณที่ให้เกียรติมาร่วมเกิบเฮ้ยกราบขออภัยครับ
กราบสวัสดีครับ Let this card is coming ขอบคุณที่ให้เกิบไอ้ให้หลักเกียรติครับ
สายันสวัสดิ์ครับคุณลอเลี้ยวจะเป็นอะไรไหมถ้าผมขออนุญาตเต้นรำกับคุณสักหนึ่งบทเพลง
ยินดีเป็นอย่างยิ่งโอ้ยขออนุญาตเต้นรำ
โอ้โห
หนูเจ็บ
บนฟอร์ on the sky behind and you ค่ะ
โอ้ อู้ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยครับคุณรอเรียว
รัตติการอีฟนิ่งสวัสดีครับแขกผู้มีเกิบโอ้ย
นี่คุณเคนครับการที่เราร้องเสียงดังขนาดนั้นมันเป็นการไม่ให้เกิบ เป็นการไม่ให้เกียรติคนอื่นนะครับคุณเคน
ขอโทษครับก็ผมเจ็บ
สายันสวัสดิ์ครับคุณทอนจะเป็นอะไรไหมถ้าผมขอดื่มแก้วสุดท้ายเพื่อเป็นการอำ
รัตติการสวัสดีครับคุณบันนี่จะเป็นอะไรไหมถ้าผมขอสะบัดผ้าใส่คุณสักครั้งหนึ่งนะครับ
โอ้ <laughs> ไม่เป็นอะไรหรอกครับคุณเคนผมไม่ได้โกรธคุณหรอกครับรู้สึกเป็นเกิบเป็นเกียรติเสียมากกว่าด้วยซ้ำ
โอ้ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับผมก็นึกว่าคุณจะเกิบไอ้จะโกรธผมแล้วซะอีกครั้งหน้าเจอกันครับคุณ
เฮ้ออ้าวสายันสวัสดิ์ครับคุณเอเลนดอร์มาร่วมงานเลี้ยงนี้ด้วยเหรอครับ
รัตติการสวัสดีครับคุณบอนนี่เป็นเกียรตินะครับ
ฮะ โอ้ยคุณแบทครับผมเจ็บ
กราบประทานอภัยนะครับผมเคน
โอ้ยระบมเนื้อตัวไปหมดแล้วครับโอ้คุณเคนครับอย่าครับคุณเคนผมเจ็บ
รัตติการสวัสดีครับคุณบอน โอ้ย โอ้ยปล่อยผมไปนะครับผมเจ็บกราบ
โอ้ไม่นะคุณเคนผมกล่าวได้คำเดียวเลยว่า Orange Water Face ครับ
โอ้ orange water face เลยล่ะครับ orange ก็ส้ม water ก็น้ำ face ก็หน้าโอ้เป็นคำที่ดีเลยนะครับคุณบอนนี่รอบหน้าเจอกันครับผม
โอ้แย่เลยสิครับเพราะทั้งเกมนี้ผมยังไม่ได้กล่าวทักทายคุณเอเลนดอร์เขาเลยอ่ะคุณเอเลนดอร์ครับกล่าวสายันสวัสดิ์ครับผมเป็
กราบสวัสดีครับฟู โอ้หายใจกันสวัสดีครับ
ขออนุญาตกล่าวรัตติการสวัสดีครับคุณบอนนี่
นไงบ้างครับงั้น
โอ้โห
<sighs> ไม่เป็นอะไรครับคุณเคนไม่เป็นไรเลยครับ
ไม่เป็นไรก็ดีเลยครับคุณบอนนี่เจอกันครับ
โอ้โอไม่นะน้ำชาฝั่งล่างกำลังจะแตกโอ้อย่านะครับคุณทอนแบบนั้นมันไม่ดี โอ้โอไม่นะนั่นมันเสียงใครล่ะครับปรากฏตัวนะครับอย่าทำแบบนี้ผมตกใจนะครับโอ้ย
รัตติการสวัสดีครับ โอ้
โอ้โอ้
โอ้ นิดเดียวนะครับคุณบอนนี่
โอ้ เรียกได้ว่าเกือบไปแล้วนะครับคุณหอยแมลงภู่
คุณบอนนี่ใช้คำนี้กับผมผมช่างเป็นเกิบเหลือเกินโอ๊ยเป็นเกียรติเหลือเกิน
โอ้ไม่นะนี่คุณทอนคุณจะซดน้ำชาด้านล่างอย่างเดียวเลยเหรอครับแบบนั้นมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคุณทอนโอ้ไม่นะ
รัตติการสวัสดีจ้า
กราบขออนุญาตเต้นรำ
อืม
เออไม่นะ
แบบดิจิตอลกราบขออนุญาตเต้นรำแบบดิจิตอลกราบขออนุญาตเต้นรำแบบดิจิตอลกราบขออนุญาต
หลอดฟลอเรนติโน เออ เออ ไม่นะคุณฟลอเรนติโนผมเจ็บ
แม้แม้แม้ที่กับผมนี่ไม่เจ็บเลยนะครับคุณเคนคุณแอนิมอล
โอ้กราบขออภัยอย่างยิ่งยวดครับคุณบอนนี่คุณปลาประเภทที่มีหนวดพุ่งชนสันเขื่อนอย่างรุนแรง
งานเลี้ยงนี้ขอให้ผมได้จิบชาสักเล็กสักน้อยก็ยังดีนะครับผมโอ้
กราบสวัสดีรัตติ้การ
ไม่นะโอ อืมอืมไอโอ้เปล่าเปล่าครับ
เมื่อกี้พูดอะไรหรือเปล่าครับคุณบอนนี่
โอ้ เปล่าหรอกครับไม่มีอะไรแค่จะพูดว่าผู้ให้กำเนิดฝ่ายชายคุณเสียชีวิตครับ
โอ้ ไม่งั้นผมจะได้มาเป็นแบทแมนเหรอครับคุณก็
นี่คุณทอนครับกล่าวสวัสดีครับผมงานเลี้ยงน้ำเชอะเป็นเยอะ
สวัสดีครับ ยิงครับเออ อย่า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 นะครับอย่านะครับอย่านะครับไม่ดีนะครับอย่านะครับสมุนไพรผู้ดีสมุนอย่า
กล่าวสวัสดีครับคุณฟลอเรนติโน
กราบสวัสดีครับขอกราบอนุญาต
โอ๊ยตายแล้วครับ
เต้นรำแบบดิจิตอลครับ
โอ้ย คุณฟอเรนครับผมเจ็บ
โอ้ Orange Water Face ครับคุณเคน
โอ้ ทางผมก็คงต้องตอบว่า Orange Fish Small เหมือนกันครับคุณบอนนี่
เออเดี๋ยวนะครับ Orange Fish Small นี่คืออะไรเหรอครับ
ส้มปลาน้อยครับคุณบอนนี่
แขกหลังๆนี่ดุๆทั้งนั้นเลยนะโอ้คุณทอนอย่าครับผมเจ็บคุณทอนอย่าครับโอ
ยิงครับยิงครับอุ้ย โอ้โห โอ้
้
ผมสิ้นอายุไขไปแล้วครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญแขกทุกท่านมาทำการจัดการ Dark Slayer กันนะครับผมยินดีต้อนรับ
สวัสดีรัติการครับ
โอ้ยไอ้
อย่านะครับอย่านะครับ
ไอ้
อย่านะครับอย่าพูดคำหยาบนะครับอย่านะครับอย่าอย่าอย่าไม่ดีนะครับอย่านะคะสาลี่ขออนุญาตซอยนะคะขออนุญาตซอยค่ะขออนุญาตซอยค่ะขออนุญาตซอยนะคะ
แย่เลยสิตอนนี้เจ้าภาพเล่นแทบไม่ได้เลยครับแต่ <laughs> ป้อมน้ำชาฝ่ายตรงข้ามแตกไปแล้วสองเลนดังนั้นถ้าแตกเลนที่สามนี่ <laughs> ฝ่ายเจ้าภาพก็มีสิทธิ์ชนะนะครับผม <laughs> ถ้าใช้เจ้าภาพไปดันเองนี่ก็ดูทรงไม่ค่อยเหมาะไม่ค่อยควรเท่าไหร่ดังนั้น ผมขอฝากด้วยนะครับคุณ Dark Slayer ฉบับจิ๋ว
บึดจำบึด
บึดจำบึดบึดจำบึด
บึดจำบึด บึดจำบึดบึดจำบึด
บึดจำบึด บึดจำบึด
บึดจำบึด
บึดจำบึดบึดจำเอี้ย
โอ้ยโอ้ยไอ้โอ้ย
อย่านะครับอย่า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  อย่านะครับอย่านะครับอย่านะครับอย่าไม่สุภาพนะครับอย่านะครับ
ไอ้ โอ้ยทำอะไรก็ไม่ขึ้นทำอะไรก็ดูไม่ดีไปหมดเลยโอ้ย
โอ้อย่านะครับ โอ้ยทำไมทำแบบนี้ครับทุกคนดู
ไอ้แบทตัวเดียวไอ้แบทตัวเดียว
โอ้ยอย่านะครับอย่านะครับอย่านะ ครับอย่าหยาบนะครับผู้ดีนะครับอย่านะครับ
โอ้ไม่ไหวแล้วเว้ยอะไรนักหนาวะเกมแรกพอไหวนะเกมที่สองอู้ไอ้แฟตโอ้โห
กราบสวัสดีครับฮาฟูกราบสวัสดีครับฮาฟูกราบสวัสดีครับคุณบอลเนี่ยฮาฟู
โอ้ย มึงไม่ต้องมากราบสวัสดีกูกูพยายามจะไปกราบสวัสดีมึงทั้งเกมไม่เห็นมึงสวัสดีกูสักรอบ
อย่านะครับฮาฟูอย่านะครับฮาฟูไม่ดีนะครับไม่อย่านะครับฮาฟู
และคลิปนี้ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับผมจะสองแสน sub แล้วนะครับผม <laughs> ถ้าคลิปนี้มีคำหยาบก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่กดเข้ามาดูหรือแม้กระทั่งคุณผู้ชมที่กด donate เข้ามาในก็กราบขอผักขอขอฮะ กราบขอบพระคุณมากๆนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับรักษาสุขภาพดูแลตัวเองด้วยครับผมบ๊ายบาย
มั่ว